เพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆรู้ป่าวตอนนี้แซกรุ่นทำกินนี่ผมไม่อยากทำคลิปเลยนะรู้ป่ะเพราะว่าเวลาผมทำคลิปเนี่ย Facebook เนี่ยให้รายได้ผมนะคุณคุณท่านพี่ Facebook เขาให้รายได้ผมนะ แต่ประมาณสักห้าคลิปหกคลิปที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่ให้รายได้ผมแล้วเขาบอกว่าผมเนี่ย ทำคลิปซ้ำๆเกินไปไม่มีการตัดต่อไม่มีการครีเอทีฟคลิปใหม่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ เขาก็เลยไม่สร้างรายได้ไม่ให้รายได้ผมผมก็น้อยใจปกติที่ผมทำคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยผมได้กำไรขายรถด้วยแล้วก็ได้ ค่าขนมจาก Facebook ด้วยนะ แต่ท่านพี่ YouTube เนี่ยเขาให้ผมนะผมก็ขอบคุณมากแต่ด้านพี่ Facebook ตอนนี้เขาไม่ให้ผมนะคุณ Facebook เขาอะ ผมก็เลยเสียใจน้อยใจผมไม่อยากจะทำคลิปแล้วตอนนี้นะ เหตุผลก็คือ เขาบอกว่าผมเนี่ยคลิปผมเนี่ย ไม่มีการสร้างสรรค์ ไม่มีการตัดต่อไม่มีเอฟเฟกต์ไม่คงจะไม่มีเสียงหัวเราะคงไม่มีเสียงติ๊งติ๊งแต่แนวแต่แนวว้าวอะไรเงี้ยคงไม่มีแบบนั้นที่เขาตัดต่อกัน คือผมเนี่ยทำคลิปขึ้นมาเพื่อการขายรถ ผมก็ไม่อยากจะใส่เอฟฟงเอฟเฟกต์อะไรมากมายมันดูปลอมดูไม่เหมือนจริงนะคลิปของผมก็สไตล์แบบสดๆพูดเลยราคาเท่านี้อยู่นี่นั่นอะไรจบไปเลยทีเดียวนะราคาคือชัดเจนนะแบบดิบๆนะเฟซบุ๊กก็คงมองว่าพี่เนี่ย คงจะหารายได้แบบง่ายเกินไปนะก็เลย ตัดรายได้พี่ออกไปเสียใจมากนะบอกเลยแต่วันนี้ มันไม่ได้ทำคลิปประมาณสองสามวันแล้วมันคัน มันคันปากอ่ะมันอยากพูดนะแต่วันนี้นะเดี๋ยวผมจะไม่ลงราคา ผมจะไม่บอกว่ามันราคาเท่าไหร่นะ รู้ที่ Facebook จะให้ตังค์ผมมาคลิปนี้นะผมจะบอกอย่างเดียวผมจะโม้อย่างเดียวว่าเออรถคันนี้มันงูอย่างนี้อะไรนะแต่ไม่บอกราคาดูที่ว่าคลิปนี้จะสร้างรายได้ได้หรือเปล่านะให้เพื่อนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกับสำหรับท่านคุณพี่ Facebook นะอ้าวคุณพี่ Facebook ดูนะครับไม่ได้ขายนะวันนี้ไม่ได้ขายนะอ่าลอก Facebook เลยว่าไม่ได้ขายนะไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า <laughs> ตัวนี้เป็น เออยังได้ยังได้อืม เพื่อนๆรู้จัก แซด พัน Kawasaki แซด พันโจรู้จักปะ
รู้ครับ
แต่โจรู้จัก แซด พัน อาร์ ไหม
ไม่ค่อยเห็น
นะ
ไม่เคยเห็น
แซด พันแล้วก็รหัส R นะเพื่อนๆไม่มีอีกแล้วบอกเลยนะคันนี้เป็นคันแรกของแซกวัยรุ่นทำกินและเป็นน่าจะเป็นคัน
อ่า
ผมดูเว็บตลาดมือสองมานะผมไม่เคยเจออะ แซด พัน อาร์ นะแต่วันนี้นกปักลุงเปียกเสียงดังที่หายเลย โจจับผัดเผ็ดดิ ผัดเผ็ดไปหลายตัวนะ
เย็นนี้กับแกม
แซด พัน อาร์ นะเพื่อนๆไม่เคยเจอแน่นอนนะผมบอกเลยนะแล้วคันหลังนี้ผมเป็น แซด พัน อาร์ นะเพื่อนและแต่ง แต่งนะ สามแสน เดี๋ยวไปดูว่าแต่งอะไรบ้างนะ ออกรถใหม่โจรู้ป่าวว่า แซด พัน อาร์ ออกกี่บาท
ประมาณหกแสนกว่า
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตีว่าออกใหม่อ่ะเจ็ดแสน
อืม
แซด พัน อาร์
ครับ
นะออกใหม่จะศูนย์เจ็ดแสนนะ แต่งอีกสามแสนเป็นหนึ่งล้านบาท นะมาเพื่อนมาดูว่าความสุดยอดของมันเป็นยังไงบ้างนี่ ถ่ายรอบๆขันให้เพื่อนดูก่อนอ่ะ ถามว่า Z พัน อาร์ ต่างจาก Z พันธรรมดาอย่างไรนะ
เฮ้ยล้อล้อแต่งนะว่าโห
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นโจก็รีบเกินไปโอ้โห Z พันเนี่ยนะเป็นรถที่ผมชอบมากอะเพื่อนๆนะ มันเต็มมันดุมัน มันน่าขี่มันแรงมันขี่ง่ายใช้ชีวิตประจำวันง่าย Z พัน อาร์ ตัวนี้นะออกไม่นะราคาเท่ากับ อ่า Kawasaki แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ เลยนะ สปอร์ตราคาเท่า Naked เพื่อนๆคิดดู Naked คันนี้มันเทพขนาดไหนนะ รู้ว่า Z พัน อาร์ มีอะไรมีอะไรมาให้เลยข้อแรกเลยหนึ่งสติกเกอร์ลาย Limited Edition นะลายนี้จำไว้ถ้าเป็นลายนี้เมื่อไหร่และคุณไปดูที่หางนี่ถ้าเขียนว่าพัน อาร์ Edition อย่างนี้คือ Z พัน อาร์ นะสิ่งที่ได้มาจาก Z พัน อาร์ คืออะไรข้อแรกคือปั๊มล่างนะครับ เอ็ม ห้าสิบ Brembo มาให้เลยนะและข้อที่สองก็คือได้นี่ โช้คหลัง Öhlins นะ มาให้เลยนะนี่คือ Z พัน อาร์ นะแต่เครื่องยนต์อะไรเหมือนกันหมดนะและคันนี้แต่งไปสามแสนบาทแต่งอะไรบ้างนะเพื่อน กันแข็ง กันล้ม นะ นี่ ปั๊มบน มือเบรกมือคลัตช์นะ กันสะบัด Hyperpro นะ อาร์ เอส ซี มือเบรก เอ้ยไม่ใช่มือคลัตช์แต่งนะ ปั๊มคลัตช์ อ่าไฟเลี้ยว นะ อย่าเพิ่งไปไอ้อย่าเพิ่งไปของใหญ่ อกคาร์บอนอ่า เกียร์โยงกินเล็ดนะ ท่อ Akrapovic นะ แท้นะ แล้วก็แท้ไม่ว่าปลายแท้คอฟูเป็นไง นี่ อกก็ฟูรูก็ฟิต ไม่แรงได้ไงนะ บางคนท้ายคาร์บอนอ่า แล้วก็ที่ติดกล้อง GoPro แต่กล้อง GoPro ไม่ได้ให้มาอ่าไม่วิ่งเพียง นี่หนึ่งหมื่นเก้าพันกิโลนะครับ รถคันนี้เจ้าของเขาว่าไงวะเขามาขายพี่เขาบอกว่า เพราะพี่หลอกเขา พี่ขอหน่อยผมอยากได้มากเป็นบ้านเขาไม่รู้จักพี่พี่เสยตื่นเช้ามาหกโมงพี่โทรหาเสยหน้ากล้องไปตรงตรงเนี้ยจากกระซี่ตรงเนี้ยแล้วก็เห็นพวกต้นใบไผ่หน่อย ทำหน้าโทรมๆมาหน้าปิดเขาไม่รู้จักพี่พี่ขอต่อราคาเขาให้เขามาส่งในบ้านเลยเขามาถึงโอ้โหเขาบอกว่าเขาตกใจเลยเขาบอกนี่มันคลังแสง <laughs> แกล้งแกล้งเขาอยู่ต้นมะขามเดินมาว่าหุ้ยพี่พ่อค้าเหรอบอกโอ้ไม่ใช่ครับพี่ผมสะสมบอกล้อเล่นนะพี่ตกใจทุกวันนี้เขาติดตามเขาแล้วเดี๋ยวเขาเข้ามาแซวเชื่อดิเขาต้องดูคลิปนี้แน่นอนเพราะรถเขาคันนี้เขารักมากนะแล้วที่สำคัญจุดของแต่งที่ว่าแพงที่สุดเลยนะเพื่อนๆล้อมาเชสนี่ล้อโอแซนี่ว่าแพงแล้วนะ เพื่อนๆเคยเจอล้อคาร์บอนปะ โจท่า
ล้อคาร์บอน
Robot Box คาร์บอนโอ้โห ที่ คาร์บอนนะครับเพื่อนๆ หน้าหลังนะนี่แล้วก็ดิสเบรกแต่งด้วยนะเออลืมบอกเลยดิสเบรกแต่งนี่ล้อคาร์บอนล้อหน้านี่ไม่เท่าไหร่นะไปดูล้อหลังโคตรใหญ่อะ เพื่อนล้อคาร์บอนโจรู้ป่าวราคากี่บาท
น่าจะไล่ตังค์
หกหมื่นเจ็ดหมื่นถึงไหม
น่าจะถึงนะ
เขาบอกว่าเขาซื้อมาแสนห้า
อืม
แสนห้า ล้อห้าอะไรโอ้แสนห้าโอ้แต่ของจริงเพื่อน
ผมว่าน่าจะเบานะ
ทำความสะอาดโอ้โหเบามาก เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะเฮ้ยพอแล้วถ่ายพี่บ้างถ่ายล้อมาบ้างไปเขาบอกว่าล้อเบามากนะพี่แจ๊คเกียร์หนึ่งนี่อึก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 ก็ยกเลยนะ สตาร์ทเสียงให้ดูแต่วันนี้เราไม่ขี่แต่เราขี่วนๆให้ดูเฉยๆนะไม่ไม่ขี่ข้างนอกน้ำท่วมรถเปื้อน ไม่ขาย บอกคุณพี่ เฟซบุ๊ก ว่าว่าผมไม่จะขายนะคุณจะมาปิดกั้นรายได้ผมไม่ได้นะผมไม่ได้ขายนะ แต่ก็เดี๋ยวคุณพี่ Facebook ก็บอกว่าทำคลิปซ้ำๆอีกไม่ให้สร้างรายได้อีกจบ ออกไป พูดราคาไม่ได้อีกไม่จะขายเก่งนะเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงให้ Facebook ให้ ให้ Facebook มันเปิดรายได้ให้เราอ่ะ อ่ะคือว่าไม่ขายเลยกันคลิปนี้นะให้ดูเฉยๆนะ อ่ะให้ดูไป ไงสวยปะ
สวย
จริงๆเรามันต้องไม่รู้จะจบยังไงนะ เราต้องจบบอกราคาบอกเบอร์ใช่ไหม
ครับ
แต่เราลงไม่จบอยู่ดีอะแล้วข้อมูลเราก็จะไม่พิมพ์ด้วยนะว่า ว่ามันมี ว่าราคาเท่าไหร่นะเราไม่ขายอ่ะลองดูที่ว่า Facebook จะเปิดราคารายได้สร้างรายได้เราเปล่าแล้วคลิปหน้าเราจะบอกจะบอกว่า แซด พัน อาร์ วันนี้เปิดสร้างรายได้ได้ไหมนะเพื่อนสวยแบบนี้สุดยอดแต่เสียใจด้วยผมไม่ขายนะลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs>